สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่แคคตัสคุณพระนะครับ วันนี้ก็จะมา พูดคุยแนะนำวิธีการเรื่องของการเมื่อไหร่นะครับ ที่เราควรจะรู้ว่า ควรจะต้องเปลี่ยนดินให้ กระบองเพชรหรือแคคตัสของเรานะครับ ก็มีวิธีการสังเกตง่ายๆนะครับ วิธีการแรกนะครับที่ผมใช้หนึ่งเลยครับ อย่างต้นนี้นะครับ น้องไม้เขาเนี่ยมีอาการเหี่ยวย่นนะครับ ดินอาจจะมีปัญหานะครับ ดินอาจจะมีปัญหาบ้างนะครับ อันนี้เขาเคยด่างมานะครับ แล้วก็ไม้ อันนี้ ช่วงหนึ่งเขากินจุเขาก็แตกนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ไม้มีปัญหา ดินอาจจะ เป็นโรคหรือต่างๆนะครับ อยู่ข้างล่างประการที่2นะครับรากอาจจะทะลุแล้วนะครับอยากให้ดู ครับ อย่างนี้นะครับอย่างนี้ อันนี้มีรากทะลุมาแล้วนะครับ คือ เขาหาอาหารไม่ได้แล้วนะครับรากเขาชอนชัยลงไปข้างล่างแล้ว3นะครับ ยอดไม้ไม่เดิน สังเกตนะครับ จะไม่เห็นหนามใหม่ขึ้นมาเลย นะครับ อันนี้คือไม่มีหนามใหม่ๆขึ้นมาเลยแสดงว่า ยอดไม้ก็ยังไม่เดินนะครับ แล้วก็เขามีหน่ออยู่นะครับแต่หน่อเนี่ยก็ไม่ได้แข็งแรงสมบูรณ์นะครับ จะเห็นว่าหนามจะออกสีน้ำตาลเลย ไม่ได้สีใสๆนะครับ อันนี้ ในกรณีนี้นะครับ อันนี้คือต้นไม้อาจจะมีปัญหานะครับ รากไม่รากเดินดีอยู่นะครับ อาจจะเดินไม่ดีเท่าไหร่ เดี๋ยวเรามาดูเลยนะครับ ว่ารากเดินดีไหม โอเค ก็จะเห็นว่ารากเขานะครับ ก็ พอใช้ได้อยู่นะครับรากเขาเดินได้ดีอยู่ อันนี้เดี๋ยวก็เอาไปล้างนะครับ ล้าง เดี๋ยวผมเอาไปล้างก่อนนะครับ ก็จะเห็นว่ารากเขานะครับ ก็ มี ความช้ำนะครับไม่แข็งแรงเท่าไหร่ไหมครับ อันนี้เป็น ไม้ที่ผมตัดลงนะครับ ไม้ตัดลงจากตอ ไม้ตัดลงจากตอนะครับ ก็มีฉะนั้น ผมก็จะตัดราก ตัดออกเลยนะครับตัดแล้วก็ เอาลงปลูกใหม่ นี่คือวิธีแรกนะครับ วิธีการตัดนะครับผมก็จะตัดเลยตัดสั้นเลยนะครับ ตัดแบบนี้แหละครับ ให้เขาเหลือไว้ ให้เขาหาได้ใหม่จะเห็นว่ารากเขาเนี่ย นะครับ ก็มี ปลายที่ช้ำนะครับ ไม่ค่อยเดิน แล้วก็ ไม้มีปัญหาด้วยนะครับ นี่ก็ควรจะเปลี่ยนดินครับอันนี้ดินเขาก็ แฉะอยู่ โอเคอีกกรณีหนึ่งนะครับอีกกรณีหนึ่ง ต้นนี้ในกรณีที่ไม้มีความเหี่ยวความย่นนะครับไม้เขารากไม่เดิน เดินรากอาจจะเดินครับแต่ไม่ดีแล้วโคนต้นก็นิ่มด้วยนะครับ มีน้ำผุดออกมา แล้วก็จะสังเกตได้ว่า นะครับไม้เขาเป็นแผลมีโรคนะครับตรงนี้ อาจจะกินเข้าไปถึงข้างในแล้วใช่ด้วยครับ อาจจะต้องปาดแล้วก็ทิ้งไว้นะครับแล้วรอดูวันนี้จะปาดเลยนะครับตอนนี้ ตัดออกแล้วก็ปาด รอดูนะครับ มาดูในกรณีนี้ ในกรณีนี้นะครับ อย่างต้นนี้ รากเขาเดินดีแล้วนะครับรากเขาก็เดินดียอดเห็นไหมครับ จะเห็นยอดใสๆ จะเห็นหนามใสๆไหมครับอันนี้เป็นไทเกอร์ ยอดใสๆนะครับหนามใสๆแทงยอดขึ้นมาเรื่อยๆต่างกับ ต้นนี้นะครับที่ไม่เห็นยอดหนามเลย เห็นไหม นี่ครับ ยอดหนามใหม่ๆไม่แทงขึ้นมาเลยนะครับ มันก็ทำให้ ไม้ไม่แล้วก็เช่นกันครับต้นนี้รากเขาก็ เดินดีสมบูรณ์นะครับรากทะลุแล้วนะก็ ควรเอาเขามาเปลี่ยนครับเปลี่ยนดินเปลี่ยนอะไร ต้นนี้เคยประสบปัญหานะครับขาดน้ำ นะครับโคนนี่ย่นเลยครับ แต่เขาให้ลูกสวยนะครับ เดี๋ยวให้ดูลูกเขา แม่เขาอาจจะด่างไม่สวยนี่ครับ นี่ลูกเขา ไทเกอร์ นะครับ ก็ให้ลูกสวยเลยทีเดียวนะ ลูกๆเขาออกมาในแต่ละต้นนี่ สวยๆทั้งนั้นนะครับ เดี๋ยวให้ดูต้น นี่ครับ ลูกเขา อันนี้ก็รากทะลุแล้วนะครับเดี๋ยวเขาจะได้เปลี่ยนกระถางเล็กเอาขึ้นกระถางใหญ่นะครับ ขึ้นไซส์ใหญ่ มาดูกันต่อ ขอถุงมือแป๊บนึงนะครับ โอเคเนี่ยนะเดี๋ยวก็จะถอดออกมาดูนะครับ ว่ารากเขาแข็งแรงแค่ไหนอันนี้ก็ร่วม2 ปีแล้วครับไม่เปลี่ยนดินเลย นะ ผมจะใช้วิธีนะครับเวลาผมเอาดินลงเนี่ยเห็นไหมครับ ใจเห็นผมจะไม่ฝังถึง นะให้แค่โคนเขาลงไปนะครับ ให้โคนเขาลงไปเฉยๆโอเค ปึ๊บ เดี๋ยวเทออกนะครับโอ้ย เวลาดินออกก็ค่อยๆบีบกระถางนะครับอย่าไปดึงทีเดียว โอ้ แข็งแรงมากครับดูราก นะครับ อันนี้คือแข็งแรงจัดเลยนะ อย่างมากๆเลยเหรอครับดูรากแทงออก นะครับ เนี่ย ก็มีส่วนที่เสียหายอยู่บ้างนะครับอันนี้รากใหม่ที่จะแทงขึ้น อันนี้เป็นไม้เมล็ดนะครับ ค่อนข้างแข็งแรง นะครับเวลานี้ก็คือรากเขาทะลุแล้วเราไม่มีที่ให้เขาไปให้เขาเดินแล้วนะครับ ก็เปลี่ยนให้เขา ผมอาจจะใส่กระถางไซส์เดิมเนี่ยแหละครับ ดูก่อนว่าไหวไหม เพราะว่ากระถางตอนนี้ไม่พอครับ ทั้งหมด เดี๋ยวไปล้างน้ำแล้วเดี๋ยวเอามาให้ดูนะครับ ว่าไม้เขาเดินนะครับ เห็นไหมครับ จะเห็นจะต่างจากเมื่อกี้เลยนะครับอันนี้คือรากเขายาวนะครับรากเขายาวมากแล้วก็ เขาอาจจะ ต้องการที่จะหาสารอาหารในใหม่ไม้เขาก็โตไปเรื่อยครับ งั้นเราก็จะเปลี่ยน เวลาไม้เขาจะฟื้นตัวก็ประมาณ 7-15 วันหลังจากเราเปลี่ยนให้เขานะครับ 7-15 วันก็เอาไว้ในที่แสงแดดลำไรลำไรหน่อยนะครับแล้วก็ บางคนตัดแล้วก็อาจจะยังไม่เอาลงนะครับ ตัดแล้วก็พักไว้ก่อน แต่ผมเนี่ยไม่ค่อยมีเวลานะครับไม่ค่อยมีเวลาสักเท่าไหร่ก็ จะตัดแล้วก็อาจจะเอาลงเลยนะครับ ลงแต่ว่าไม่รดน้ำเอาดินแห้งๆนะครับดินแห้งๆปล่อยเขาไว้ เหมือนกันนะครับเหมือนกับต้นเมื่อกี้วิธีการตัดก็ ตัดสั้นเลยนะครับตัดให้สั้นเลยเดี๋ยวเขาก็จะหา รากใหม่อันนี้เมื่อก่อนเขาด่างอยู่ที่โคนเห็นไหมครับ ด่างอย่างที่ให้ดูนะครับอันนี้เขาก็ไล่แล้วก็ให้ลูกหน่อมาเนี่ย ด่างนะครับแล้วก็ ให้สวยด้วยนะครับให้ลูกที่สวยด้วย แล้วก็ให้เมล็ด ที่ค่อนข้างจะสวยเลยล่ะนะครับเพราะเมล็ดออกมาได้ด่างเยอะนะครับต้นนี้ ฝักเขาเนี่ย ตัดนะครับ วิธีการตัดก็อย่างที่เห็นนะครับ ตัดเลย โชะ ไม่ต้องไปกลัวเขาตายครับ ตัดแบบนี้เลยนะครับ นะครับ ก็ หา ผมอาจจะทำความสะอาดเขานิดนึงด้วยแปรงนะครับแป๊บนึงนะครับหาแปรง เราก็ เดี๋ยวเราก็ไปล้างน้ำใหม่ครับอีกรอบหนึ่ง ดูเหมือนรากเขาจะช้ำด้วยนะครับแต่ว่าเขาก็ยัง มีรากที่เดินดีอยู่ เข้าอุ้ย <laughs> เข้าหน้า นี่ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับ ที่เป็นการรักษาแล้วก็ให้ไม้เรานั้นป้องกันโรคป้องกันอะไรได้หลายๆอย่างนะครับ ไม้เราก็จะเดินดีโตดีด้วย แล้วก็ให้ลูกให้สายพันธุ์ที่สวยนะครับ คุ้มค่ากับที่เราเลี้ยงเราดูแลเขานะครับ ถ้าเราดูแลเขาดีเขาก็จะส่งผลให้เรา ได้ไม้สวยๆไม้ดีๆนะครับ เดี๋ยวผมเอาไปล้าง โอเคนะครับ ผมก็จะอัพไซส์กระถางเขานะครับ เพราะว่าให้รากเขาเดินดี อันนี้ดินผมใส่ไปแล้วนะครับ ส่วนหนึ่งก็ สิ่งที่จะใส่ต่อนะครับ คือ ปุ๋ยออสโมคอสนะครับ สูตร13 13 13นะครับบำรุงราก ผมไม่ไปใส่นะครับเร่งดอกเร่งอะไรเอารากเขานะครับ แล้วก็สตาร์เกิลจี สตาร์เกิลจีก็ ใช้ ช้อนตักเอานะครับ อย่าเอามือ โรยครับ โรยเลย ใส่ดินไปสักหน่อยแล้วก็คลุกเขานะครับ เดี๋ยวรากก็จะลงมาหาอาหาร ส่วนดินที่ผมใช้นะครับ ก็ ดินใบก้ามปูร่อนละเอียดนะครับ แล้วก็ทรายหยาบ หินภูเขาไฟนะครับ มีใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ แล้วก็ กาบมะพร้าวสับละเอียด ใส่ ก็จะ จับเขาวาง ผมจะเอาลงเลยนะครับ เพราะว่า ดินเขาก็ให้ชุ่มๆอย่างนี้ไม่เป็นไรดินหมาดๆ แล้วก็วางให้อยู่กึ่งกลางของ นี่นะครับ กระถาง ตักดินมาใส่ ดินไม่น่าจะพอนะ ลึก ผมก็จะใส่ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยว จะยกเขาขึ้น กะให้อยู่กึ่งกลาง โดยประมาณนี้ แล้วก็เคาะนะครับเคาะเขาลง จากนี้นะครับเคาะ อันนี้ผมต้องใส่ดินเพิ่มนะครับเห็นไหมดินเขา ยังไม่ขึ้นได้ขอบดินนะครับใส่ได้ขอบกระถาง เดี๋ยวว่างๆผมค่อยจะมารีวิวโรงเรือนให้ดูนะครับเพราะว่ามีหลายท่านบอกให้ผมทำเรื่องของโรงเรือนให้ดูหน่อยเป็นอย่างไรบ้าง ก็จะนี่แทงๆเขานะครับ ช้อนแทงให้ ดินเขาลง โอเค ยังเอียงนิดนึงยังเอียงอยู่ ได้ที่อยู่แล้วก็จะ ประมาณนี้นะครับ ประมาณ 7-15 วันเขาก็คงจะ มีรากที่เดินดีนะครับ รากที่เดินดี เดี๋ยวผมก็จะโรยหินนะครับ แล้วก็จะโรยหินประคองเขาไว้นะครับไม่ให้เขาล้ม บางคนอาจจะใช้หินภูเขาไฟ บางคนอาจจะใช้หินไม่โรยก็ได้นะครับ ไม่โรยก็ได้ถ้าใครไม่มีก็ไม่ต้องโรยนะครับ มันเป็น อะไรที่มันประหยัด ต้นทุนเรานะครับก็ประหยัด ไว้ แต่โรยก็เป็นการประคองน้องเขาให้ อยู่ทรงนะครับไม่ให้ล้มลงเวลาเขาใหญ่ขึ้น โรยแล้วก็เคาะครับ แล้วก็ดูว่าเขาอยู่กึ่งกลางไหม ดินนะแน่นแล้วครับ นี่ผมก็จะดึงเขาขึ้นนะครับไม่ให้เขา ไม่หรอก โอเคนี่นะครับ ก็ จะประมาณนี้นะครับแล้วก็ถ้าปกติดินเราแห้งนะครับเราก็ค่อยๆพ่นน้ำอันนี้ดินผมแฉะนะครับดินผมผสมน้ำใส่ไปหน่อยนึง ผสมปุ๋ยแล้วครับนะผสมน้ำยาใส่ในดิน กันไว้ อันนี้ก็จะเห็นนะครับผมก็จะ สะกิด ให้เขา ถ้าบางคนมีตัวล้อหมุนนะครับก็จะไม่ต้องมาหมุนแบบนี้นะครับง่าย จริงผมก็มีนะไม่ได้ใช้ ก็จะ มันก็จะง่ายครับเวลาทำไม้คือหมุน ผมก็เอาที่ออกกำลังกายที่ผมไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยแหละครับ นะครับ ก็จะใช้พู่กันนะครับค่อยๆแต่งโคน ที่มันเลอะๆ ก็จะประมาณนี้นะครับทิ้งไว้ ในที่แสงแดดลำไรลำไรนะครับประมาณ 7-15 วันเขาก็จะแข็งแรงนะครับแข็งแรงดี ก็คลิปนี้ยาวแล้วนะครับก็ฝากไว้ แต่เพียงเท่านี้อย่าลืมนะครับกดติดตามกด Subscribe กดแจ้งเตือนไว้นะครับจะได้ไม่พลาดสาระดีๆเกี่ยวกับเรื่องของแคคตัสกระบองเพชรนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ